สวัสดีครับช่องแบ่งกันเก็บนะครับผมมาครับมาสักค่ำอีกแล้วครับค่ำอีกแล้วมืดแล้วล่ะไม่ได้ค่ำเอาไปไวๆดีกว่านะครับผมครับพระองค์นี้ บอกได้เลยว่าใครที่อยู่สายนนทบุรีนะครับสายนนทบุรีเห็นปุ๊บก็เก็ตเลยเห็นปุ๊บก็รู้ทันทีเลยว่าพระอะไรนะครับผมเพราะว่าเป็นหนึ่งในพระสงฆ์เป็นหนึ่งในพระเกจิที่ดัง แล้วก็ดังในเรื่องดีด้วยนะในเรื่องไหนครับดังในเรื่องเกี่ยวกับเมตตามหานิยมนะครับเมตตาค้าขาย โอ้โหไม่เป็นรองใครอะนะครับว่ากันอย่างนั้นเลยครับนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นผมจะขออนุญาตลงรายละเอียดก่อนนะครับผมรายละเอียดความกว้างความยาวเดี๋ยวจะลืมนะครับผมพระองค์นี้เป็นพระสมเด็จ9ชั้นนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9ชั้นนะครับผมแล้วก็โดยมีความกว้างนะครับผมนะครับตรงนี้นะครับวัดจากตรงนี้มาตรงนี้นะครับความกว้างนะครับอยู่ที่ 2.4 เซนติเมตรนะครับผม ความสูงครับนะครับเมื่อกี้เพิ่งวัดมาใช่ไหมพูดยังไม่ทันขาดคำผมลืมอีกแล้วขออนุญาตนะครับผม ความสูงนะครับอยู่ที่ประมาณ 3.7 ถึง 3.8 เซนติเมตรนะครับผมฟังไม่ทันกรอกลับนะครับผมเอาใหม่นะครับความกว้างอยู่ที่ 2.4 เซนติเมตรความกว้างนะครับความกว้าง 2.4 เซนติเมตรความสูงอยู่ที่ 3.7 ถึง 3.8 เซนติเมตรนะครับบวกลบอย่างละมิลนะครับผมและพระองค์นี้ผมหมายอยากจะบอกว่าสวยมากๆนะครับสภาพเดิมๆนะครับและพระองค์นี้ว่ากันว่านะครับผม สุดยอดหนึ่งในเมตตามหานิยมเมตตาค้าขายเยี่ยม ถ้าใครได้ไปลองไปใช้ดูนะไปถามคนจังหวัดนนท์ดูได้ครับนะครับ พระองค์นี้คือพระครูนะครับหลวงพ่อพระครูนนท์นะครับพระครูนนทพิสารพูดง่ายๆนะครับ หรือว่า พระครูนนท์เฉยๆก็ได้นะครับผมเป็น หลวงพ่อพระครูนนท์นะครับผม แห่งวัดต้นเชือกนะครับแห่งวัดต้นเชือกองค์นี้สร้างไว้ปีประมาณแหมมันคร่าวๆนะ 2,500 นะครับบวกลบอันนี้ต้องบอกว่าบวกลบนะครับ 2,500 บวกลบพระรุ่นนี้มี2แบบนะครับคือหลังเรียบ แล้วก็หลังยันอุ3ตัวแล้วก็มีเขียนว่าพิสารนอนะครับผม ว่ากันว่าหลัง เขาเรียกอะไรนะหลังยันหรือหลังตัวหนังสือจะมีราคาสูงกว่าองค์เนี้ยองค์ที่ผมกำลังนำเสนอเนี่ยเดี๋ยวผมพลิกข้างหลังให้ดูไหมพลิกหลังหน่อยอันนี้เรียบนะหลังเรียบ นะข้อสำคัญนะครับผม พระองค์นี้ตามประวัตินะครับคร่าวๆว่ามีส่วนผสมผงเก่าวัดระฆังด้วย เนี่ยครับผมถึงเอาไงก็คือสายสมเด็จไงผมถึงเอาไงนะครับผมถึงเอาเขาบอกว่ามีส่วนผสมผงเก่าซึ่งไปได้มาจากทางวัดระฆังกับหลวงปู่นาคกันมั้งนะครับผมคงจาก ได้จากที่อื่นเป็นไปไม่ได้นะเป็นไปได้ยากหน่อยเพราะฉะนั้น องค์นี้นะครับเดี๋ยวผมขอย้ำนะเดี๋ยวมันจะได้ไม่ดึกมากนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะค่ำมากเดี๋ยวท่านจะ เบื่อหรือเปล่านะครับผมนะครับอย่าเพิ่งเบื่อนะครับผมพระองค์นี้ปัจจุบันนี้หายากบางท่านบอกว่า หลังตัวหนังสือหรือหลังยันเนี่ยนะครับเป็นพิมพ์นิยมและหายาก นะครับเป็นพิมพ์นิยมมีราคาสูงอ่ะพูดง่ายๆนะครับแต่ปัจจุบันครับไปถามดูอีกทีหนึ่งเขาบอกว่าหลังเรียบหายากกว่าตกลงเป็นยังไงแน่นะครับตกลงว่าหลังเรียบหายากนะครับหรือว่าหลังตัวหนังสือหายากบางรายงานบอกว่า นะครับหลังตัวหนังสือ คำว่าพิสารนนท์นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะหลังตัวหนังสือมีอุ3ตัวมั้งแล้วก็หลังคำว่าพิสารนนท์มีตัวหนังสือลงมาเนี่ย นะครับเขาบอกว่าเป็นบล็อกนิยมมีราคาแพงกว่าแต่บางรายงานบอกว่า สร้าง เผลอๆจะสร้างเยอะกว่าหลังเรียบนะครับบางรายงานบางท่านนะนี่คนสายนนท์เขาเถียงกันนะในลักษณะอย่างนั้นนะครับ ผมไปถามเขามานะ <laughs> เขาบอกว่าบางคนบอกว่าเอ้ยแต่แน่นอนนะบล็อกนิยมก็คือหลังต้องเป็นตัวพิสารนนท์นะครับหลังตัวหนังสือนะครับหรือหลังยันนะพูดง่ายๆแต่พอไปฟังอีกคนนึงอีกคนก็บอกอีกคนว่าหลังเรียบหายากกว่าเอ้าตกลงอะไรหลังเรียบหายากหาง่าย ผมสรุปอย่างนี้ว่า ไม่ว่าหลังเรียบนะครับหรือหลังยัน ล้วนแล้วแต่มี เขาเรียกว่าอะไรนะพุทธคุณแรงเกี่ยวกับความเมตตาค้าขายมหานิยมเมตตามหานิยมเมตตาค้าขายแรงมากลองนะผมบอกตรงนะลองดูครับลองเอาไปใช้ดูลองอาราธนาดูถ้าไม่ใช่คนเมืองนนท์นะถ้าคนเมืองนนท์คือก็ต้องบอกละ ผมว่าถ้าคนเมืองนนท์เห็นเนี่ยผมว่าเดี๋ยวหายเพราะราคายังไม่แพงนะครับราคาไม่น่าจะแพงนะ 3-4 พันบาทหรือไงเนี่ยนะครับผม นี่คือช่องแบ่งเก็บครับนะครับสมัยก่อนผมเอามาไม่ถึงนะครับเอามาเบาๆนะครับ ไม่น่าจะเกินพันหรือเปล่านะ วันนี้นะครับตอนนี้แก้ตัวหน่อยมาสายมาค่ำใหม่ค่ำไปหน่อยเอาไป 2,000 บาทในสภาพที่สวยกิ๊บเลยนะครับสวยกิ๊บแบบพระไม่ได้ใช้เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับผมเอาไป 2,000 บาท รวมส่ง EMS หรือเคอรี่ให้ด่วนๆนะครับผม ครับผมและแน่นอนครับขออนุญาตเช่นเคยๆครับนะครับผม ขออนุญาตเฉพาะท่านที่พร้อมเช่าบูชาพร้อมโอนข้อสำคัญต้องเชื่อมือเชื่อใจในช่องแบ่งเก็บครับเชื่อมือเชื่อใจพร้อมเช่าพร้อมโอนนะครับ รีบแคปหน้าจอครับแล้วส่งมาครับที่ ID Line หมายเลข 0846786958 ย้ำ ID Line หมายเลข 0846786958 ครับเบอร์นี้ไลน์นี้ขออนุญาตเฉพาะท่านที่พร้อมเช่าบูชาพร้อมโอนห้ามส่งพระอะไรให้ผมดูให้ผมเช็คหรือแม้แต่จะเช่าผมยังทำไม่ได้นะ ผมว่ามีส่วนผสมวัดระฆังยังไม่พอนะท่านดูพิมพ์นะครับดูพิมพ์ดีๆนะครับผมองค์นี้นะ จะไปเหมือนแล้วก็จะไปคล้ายกับ พิมพ์ของสมเด็จพระจารย์โตนะที่อยู่ในกุในบาทวัดอินน่ะนะครับกุในบาทหลวงพ่อโตวัดอินน่ะ เป็นพิมพ์คล้ายกันเลยเป็นพิมพ์แบบแหมน่าจะเป็นพิมพ์ล้อพิมพ์มาเลยหรือเปล่านะครับผม มิน่านะครับราคาถึงแบบ ขยับไปเรื่อยขยับไปเรื่อยราคาที่ผมบอกเนี่ยจริงๆถูกมากนะเขาขายกันอยู่ไม่น่าจะต่ำกว่า 3,500 4,500 นะหรือเกินกว่านี้ผมก็ไม่แน่ใจเพราะผมตามราคาไม่ทันจริงๆนะครับเราเก็บพระไว้เยอะมากก็เลยจำราคาไม่ได้นะครับเอาราคาคร่าวๆก็แล้วกันนะครับผม เพราะฉะนั้นใครที่อยู่สายนนท์เก็บได้เก็บเอาได้เอาครับนะครับหรือสายอื่นถ้าอยากจะเก็บ ลองดูครับมีส่วนผสมผงเก่าวัดระฆังด้วยนะครับผมเดี๋ยวมาดูว่าเอ้ยมันจะมีส่วนได้ยังไงเดี๋ยวดูนะครับโดยเฉพาะด้านหลังเนี่ย ผมบอกตรงคล้ายหลวงปู่นาคเลยอะนะครับยังกับสูตรเดียวกันเลยนะครับผมแต่พระเนี่ยคนละพิมพ์ทรงแต่พระพิมพ์ทรงเนี่ยจะไปคล้ายกันกับของ อย่างที่ผมบอกครับกูในหลวงพ่อโตกูในบาทหลวงพ่อโตวัดอินน่ะ นะครับผมเพราะฉะนั้นผมว่าชุดนี้นะต่อไปไม่ว่าจะหลังเรียบหรือหลังยันหรือหลังคำว่าพิสารนอเนี่ยนะครับก็แล้วแต่เหอะนะครับ ผมว่าจะแรงทั้งคู่แหละนะครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะพุทธคุณแรงอ่ะพุทธคุณมาแรงก่อนเลยอันเนี้ยบอกตรงนะราคาเบาแต่พุทธคุณนำ ไม่รู้เบาจริงเปล่านะไม่รู้ผมตกควายหรือเปล่าอ้าวไม่เป็นไรตกควายก็ตกให้ลูกค้าไม่เป็นไรนะครับตกให้ FC ก็ยินดีข้อสำคัญองค์นี้สวยมากมาครับเดี๋ยวผมให้พลิกให้ดู ย้ำอีกทีใครต้องการด่วนๆรีบเลยนะครับผมรีบแคปหน้าจอนะครับผมแล้วส่งมาครับที่ ID Line นะครับผมหมายเลขนะครับผม0846786958นะบอกไปแล้วนะครับผมนะครับห้ามส่งผ้าอะไรให้ผมดูให้ผมเช็คหรือแม้แต่จะเช่าผมยังทำไม่ได้นะโอเคนะครับผมเป็นเข้าใจนะครับผมนะครับใครต้องการก็รีบแคปหน้าจอครับแสดงเจตจำนงว่าท่านต้องการเช่าบูชาพร้อมเช่าพร้อมโอนก็แคปหน้าจอเข้ามาครับนะครับผมส่งทางอีเมลนะครับผมไม่มีเก็บปลายทางนะครับผมเชื่อมือเชื่อใจเอานะครับผมพระอย่างนี้แท้ดูง่ายดูตาเปล่าเลยอะนะครับใครดูเก๊ผ่านนะครับเพื่อความสบายใจจะได้ไม่มีปัญหาหลังการขายใครดูเก๊ก็ไหนอยากจะบอก crazy you're bad <laughs> แปลว่าคุณบ้าไปแล้ว <laughs> โอเคขออภัยนะครับผมมาดูกันครับมาผม เอาขำๆนิดนึงนะการเครียดมา ขยายดูก่อนปืด เนี่ยครับ คือผ้าทรงสวยมากนะครับผมเหมือนพระในหลวงในบาทหลวงพ่อโตวัดอินเลยนะครับผมที่เป็นของสมเด็จโตท่านสร้างนะ ก็แปลว่าเนี่ยหนึ่งในสายวัดระฆังแล้วนะครับคือเหมือนกับทำล้อพิมพ์เลย เนี่ยเห็นไหมครับ ดูด้านหลังเหมือนหลวงปู่นาคไหมครับ ดูดีๆนะครับจะ มีรู้สึกจะมีผงเก่าด้วย ที่บอกว่ามีส่วนผสมผงเก่าวัดระฆังครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับเป็นเม็ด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 เนี่ยเห็นไหมครับ ระยิบระยิบเลยนะครับเหมือนกับของหลวงปู่นาคไหม เหมือนไหมครับ นะคล้ายของหลวงปู่นาคเลยเห็นไหมครับเป็นเม็ดๆเลยชัวร์ครับนะครับ มีผงเก่าวัดระฆังชัวร์ครับ แต่ชุดนี้เขาบอกว่าเด่นทางค้าขายนะเด่นทางเมตตาค้าขายมากเลย เขาบอกว่านำไปเจรจาต้าอวยนะครับ ห้อยพระและอาราธนานะครับอาราธนาถึงพระครูนนท์นะครับนนทพิสารนะครับแล้วก็เรียกสั้นๆว่าพระครูนนท์นะครับผม แล้วก็ระลึกถึงแล้วก็ลองไปค้าขายดู นะครับเขาบอกขายดีเป็นเทน้ำเทท่าจากคนที่ขายไม่ได้หรือว่าโอ้ยขายไม่ค่อยดีอะไรอย่างนี้นะครับพออาราธนาขึ้นคอเท่านั้นแหละแล้วก็อาราธนาขอให้ค้าขายดีจากนั้นก็ต้องไปดูประวัตินะผมเล่าแล้วยังเดี๋ยวมันยาวไง เอาแค่นี้ก็พอดีกว่าเป็นว่าชุดนี้เด่นทางเมตตาค้าขายครับขอบอกเลย นะครับ ก็สร้างปีประมาณ 2,500 บวกลบเนาะ ดูครับเหมือนไหมครับเหมือนหลวงปู่นาคเลย เห็นไหมครับ อย่างกับสูตรเดียวกันเลยอ่ะ นะครับแต่นี่คือของพระครูนนทพิสารนะครับวัดต้นเชือกนะครับผม วัดต้นเชือกย้ำครับนี่คือวัดต้นเชือกแห่งจังหวัดนนทบุรี หลายๆท่านอาจจะไม่รู้จักครับลอง search เข้าไปดูได้เลยนะครับ เก็บได้รีบเก็บครับปัจจุบันนี้คนนนท์ยังไล่เก็บบี้เก็บกันเลยบางทีพื้นที่ยังไม่มีอ่ะรับรองไม่ค่อยขายกัน เขาเก็บกันเอามาใช้ด้วยอาราธนาใช้ก็ว่าใช้ดีมากลองดูครับลองดูนะครับผม ฮึบ เดี๋ยวขออนุญาต แค่นี้ โอเคนะครับผมคลิปนี้จะได้ไม่นานนะครับผมแล้วอย่าลืมกดติดตามไว้นะองค์นี้สวยมากๆนะราคาแค่ 2,000 เอง นะครับลูกค้าใหม่ขออนุญาตไม่ลดงดต่อนะครับผมส่วนลูกค้าเก่า 10% เช่นเคยไม่ลดเพิ่มบวกเพิ่มใดๆโอเคสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะ